แกงป่าอยู่พี่น้องนี่
ใช่องค์การเฉลยไหม
นี่คือแกงป่าแบบธรรมศาสตร์ก็จะปิ้งปลาต่อเลยบัดนี้
เรียงเชื่อปะ
อืม รอเดี๋ยวนะ
พากันกินข้าวเลยสามัคคีพี่น้องกินข้าวสามัคคี สองผัวเมียเนาะ ปีก้ายนี่ก็ฮบแบบนี้บ่หญ้าจ้ะบ่
เออหกแบบนี้แหละ
เสียแล้วเสียเทื่อที่สองบ่เทื่อที่สามบ่
ที่สอง
อู้เทื่อที่สองแล้วเพิ่นเสียหญ้านี่
ที่สอง
สบายดีพี่น้องทุกๆท่านเนาะ มื้อนี้ข่อยเข้าป่าเด้อ เข้าป่าผู้เดียว ข่อยมาจอบมองหรือว่ามายามมองตอนเช้าเนาะ และเพิ่นน่ะมุ่งหน้าก่อนแล้วบางทีเพิ่นก็สิได้ยามและค่อยอัปเดตวิถีชีวิตของเพิ่น ระหว่างครอบครัวของเพิ่นนั้น การเป็นอยู่หรือว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวน ระหว่างที่เพิ่นอยู่ป่าบรรยากาศดีเด้ตอนเช้าไป ตอนนี้ข่อยมาหอดเที่ยงให้ของเพิ่นเนาะ โอ้บรรยากาศพี่น้อง
hai đâu mẹ nó
สุดยอดเลย
sao lo xong xây sao lấy ờ đúng
บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้อง อย่าเด้ออย่าเด้อ
lo có mà rồi
โอ้ป่าพี่น้องนี่คือผลงานเนาะ
ใส่วานนี้แหละ
ผลงานที่ใส่เมื่อวานนี่คือป่าธรรมศาสตร์ มองซองด่างเนาะ โอ้คักคักคัก
เพราะมึง
ก่อนอื่นก็ให้พี่น้องได้เบิ่งธรรมศาสตร์ก่อนเลย ก่อนที่สลีจะไปถ่ายอันป่าของเพิ่น ให้เบิ่งชมวิวตอน เช้าๆในยามเช้าเนาะ นี่คือให้อันเข้าให้เด้อพี่น้องเด้อ ข่อยมาในคลิปที่สองหรือ อี พี ที่สองนี่แหละข่อย ให้พี่น้องหรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านได้เห็นนี่ นี่คือบรรยากาศในป่าอีกแห่งหนึ่งถือว่าชาวบ้าน สังเกตว่าฝั่งพุ่นก็จะมีเถียงนะนะ นะ นั่นคือเที่ยง ทางบ้านข่อยนิยมเอิ้นว่าเที่ยงหรือว่าที่พักอาศัยสำหรับคนนะจะเฮ็ดอันเฮ็ดเวียกที่เกี่ยวกับข้าวกับนากับสวนเนาะแล้วเพิ่นจะพักอาศัยหลบแดดหลบฝนในแบบนั้น ก็ขายอันนี้แหละนี่ มาเบิ่งทางนี้ก่อน โอ้คัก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  ป่าหลายเนาะ
ปลา
โอ
อาศัย้วานนี้แหละนะ
ป่านี่ก็จะมีแต่พวกปลาเก็ดเนาะตามเบิ่งเนาะ
เออปลาเก็ดปลานั่นข้าวนั่นแหละอ่าปลา
ข่อยบ่ทันพยายามนำเพราะว่าเพิ่นนั่นไปแต่เช้านะพี่น้อง
จ่ายเมื่อจวดเมื่อไงเดี๋ยวเจาะ
แต่เศร้าไป
ก็คือเพิ่น
กวด
โอ้
เจาะตลอดแต่จวด
โอ้
ไปใช้
ใส่ใส่ปลาขอบ่ได้ปลา
อะไรนะ
บ่ได้บ่ใส่เบ็ดนะ
ระเบิด
โอ
ไปจิตระบายตะบนเลย
้
พันกวดลูกไงพอทำไมเจาะโดดอันไปใช้แต่จุดไปจวด
นี่คือ โอ้ ปลาเนาะตัวเป็นก็เป็นนะส่วนหลายก็จะถือเป็นจะถือตอนเช้าก็เป็นเนาะ ปลาปลาบ่ค่อยใหญ่
ตะบ้านตะดอกอย่าแต่ก็เอาไม่ถ่าย
โอ้นี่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  มันจะมีแต่พวกปลา พวกปลาเก็ตส่วนหลายปลาเก็ตปลาขาวนี่แหละ โอ้ก็พอได้กินอยู่ได้พี่น้องในบรรยากาศตอนเช้าในยามเช้าๆเนาะ นี่คือเรื่องราวหาปลาหรือว่าหาปลาเนาะ ทางนี้ดังไฟมื้อนี้เสียหญ้าบ่
เสียหญ้า
เสียหญ้ามื้อนี้เนาะ
เออเสียหญ้ามันนั่นแหละหญ้าเขาแล้วแล้ว
โอ้ครบทีมงานเลยบัดนี้สี่คนเนาะเสียหญ้ามันในหญ้าหญ้าอันไอ้นี่แล้วมาเลย
nhà khao
อืมแล้วแล้ว เขา
xíu lại tôi leo à xíu
เสียหญ้ามันนะ
มันป่งขึ้นมาใหม่อีกเนาะ
เออ
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นเสียหญ้ามันของเพิ่นพร้อมมื้อนี้เสียหญ้าไห้ ไห้ของเพิ่นก็อีกฝากนึงแหละ อันส่วนมันอีกฝากนึงนะ ก็คือเพิ่นแบ่งครึ่งในประมาณนี้แหละนี่ ตามที่เห็นนี่เลยพี่น้องก็จะแบ่งๆในแบบนี้เนาะทางลุ่มมันเป็นเข้าให้และทางเทิงนั้นจะมีอัน กกมันที่เพิ่นขายนะถึงผลิตออกนี่จะขายปีสิมานี่แหละ และปีต่อไปเนี่ยเพิ่นจะขยายขยายพันธุ์นี่นะ แต่สลีมาสะดุดตาก็คือมันของเพิ่นนี่ก็คือว่าออกยอดดีผลงานที่เพิ่นเฮ็ดในตามที่คลิปหลังนะ เพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยหรือว่าสารเคมีนะพี่น้อง นี่คือมันธรรมศาสตร์เกิดขึ้นจากธรรมศาสตร์เพิ่นปลูกเนาะสังเกตว่าดินก็ ค่อนข้างดินที่ว่างามอยู่นะดินแบบตะกี้ตะกอนเลย ดินบ่ได้มีการอันถึกปุ๋ยถึกหยังต่างๆเนาะ ก็ช่วยจะออกดีสำหรับมัน โอ้อันนี้เห็ดบ่ กินได้บ่เห็ดอันนี้นะ เออ
แก่แล้ว
แก่เลยเนาะ
เออ
น่าจะเป็นเห็ดอีหยังในเห็ดขาวเห็ดบดนี่แหละพี่น้อง ถ้าพี่ๆฝั่งไทยรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับนี่คือเห็ดอะไรเขาเรียกว่าเห็ดอะไรครับ แต่สลีนี่ ไม่ค่อยรู้เลยนี่คือเห็ดอะไร แต่เพิ่นว่า กินได้อยู่ โอ้เห็ดป่าอาหารป่าเนาะ คัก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 บรรยากาศสุดยอดเลย หาเบิ่งเพิ่นแกะออกป่าก่อน อืมในยามเช้าๆเนาะ
Ba làmปืนที่นี่
วิวทิวทัศน์ที่งามๆพี่น้อง
บ้านมามา
ดังอยู่มีดเปี้ยเด้อทำไมได้
เมียเพิ่นกำลังเฮ็ดอันป้าอยู่เนาะแกงป้าอยู่ตามเบิ่งนี่ โอ้อยู่ไร่อยู่นาอยู่สวน ส่วนพ่อเพิ่นก็แปลงคันไดอยู่ได้นี่เลย
ตะบ้านกันนะเรียง
แปลงคันไดอยู่
เจาะเจาะเจาะเรียน เจาะ
สิเฮ็ดกินได้เนาะปลาบัดนี้ โอ้คันไดอยู่เนาะ สิเฮ็ดกินได้ปลาบัดนี้แกงบ่
เออ
โอ้ โคกซากของเพิ่นก็แปลงมาเลยนี่มุ่นมาเลย อันนี้คือใบที่ว่าส้มเนาะเราสามารถใส่กับ
แต่ว่า
ใส่กับปลาได้ที่ว่าเป็นพืชผักในป่าอีกชนิดหนึ่งที่ว่าชาวบ้านเพิ่นก็จะนิยมกินใส่กับ
มะนำนง
แกงต่างๆหนง
มะนาว แม่ป้าแม่แม่ป้าใช่ไหม
นงเอียนบ่อืมเพิ่นได้เอียนบ่
เออ
โอ้
โอ้ย
ปอพี่น้อง ปลาอะไร จะใส่เฮ็ดได้ใดใส่เบ็ดบ่
ใส่เบ็ด
อืม คันค่อยมาท่านก็จะได้เห็นเจ้ายามเบ็ดเนาะ ตอนเช้า โอ้
แต่บอจะลึกเรื่องอันปากทองจวดื
มีทั้งเบ็ดมีทั้ง อ มมีทั้งเบ็ดมีทั้งปลากั้งพร้อมเลย โอ้ปลากั้งนี่หลายโตเนาะ
แน่
ปลากั้งนี่ก็ถึกเบ็ด
ใครเตะ
โอ้เขาใส่อัน ใส่เหยื่อใส่เดือนก็จะถึกปลากั้งเนาะ
พี่ชวดใครด่ะ
เออ
หลายเด้
มาใช่
ใครเตะ
ค่อยค่อยสังเกตว่าเห็นอยู่หลายอยู่
เจียนมาลำปะกาง
บาลัม
ไปทะเลพี่ชวดใครด่ะ
อื ม
กวดไกลลูกเอ็นใจไม่เจาะไง
ไม่ใกล้
ปลากั้งพี่น้องนี่
รัวลูก บายไกล
แต่ชวดเลย
ฉลางมังกอกบาย
ปลากั้งนี่ก็จะเป็นปลาอีกชนิดหนึ่งนี่นี่สลีเดียวสลีสิเอาออกให้พี่น้องได้เห็นกันแล้วกันนี่
กวดไกลคันเมียบ้าน
ทางพี่ๆฝั่งไทยก็จะนิยมเรียกว่าปลาซ่อนปลาซ่อนอันแถวลำห้วยหรือว่าปลาชนิดนี้ก็จะอยู่เขตแบบว่าแถว
บันบันแคม
ที่ลำห้วยที่ว่าแถวภูนะพี่น้องเขตช่วงแรกก็จะอยู่เขตป่าดงดิบนะนี่ คล้ายกับปลาซ่อนนั่นแหละแต่อันนี้คือไม่ใช่ปลาซ่อนนะครับพี่ๆนี่คือปลากั้งทางบ้านหรือว่าทางเมืองลาวก็ได้ยินเบิ่นแบบปลากั้งเนาะ แต่เห็นในคลิปพี่ๆฝั่งไทยนี่หลายคนอยู่ เขาจะได้ปลานี่เขาจะเรียกว่าปลาซ่อนอีกชนิดหนึ่ง ก็น่าจะค่ายอย่างนั้นแหละพี่น้องเผ่าพันธุ์ของปลาซ่อน ยังเหมือนปลาสะโดก็ไม่ใช่อันนี้คือตัวแม่แล้วครับ ใหญ่สุดเลยตัวนี้
เพราะบ้านต้องพระซุยเฮ้ยเลย
ปอทุ
ไม่ใช่ ชาวลาน
บ่แม่นลูกปลาเด้นี่คือแม่ใหญ่แล้ว
บ้านเรา
โอ้เพิ่นได้เอียนพร้อม คัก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  บรรยากาศที่สุดยอดเลยตอนเช้า
โจเลยเสียโจอัน
เพิ่นเฮ็ดกินเนาะเพิ่น
แต่เลยนะ
แกงป่าอยู่พี่น้องนี่
ไม่ใช่บ่มีอันเฉลยแม่
นี่คือแกงป่าแบบธรรมศาสตร์
เรียงเชื่อบัว
ที่โดน
ใส่ใบอ่า
เลยก็ได้อ่ะ
เราเฉลยแล้ว
พืชผักในป่าอีกชนิดหนึ่งเพิ่นใส่ได้
เนี่ย
อย่างเอาเสียได้เด้อ
ถ่ายแอบ
ไกลระบายม่วง
แม่ตานางอังทอแม่
ไกลม่วงระบาย
อันได้แล้วตุก
ถือว่าอาหารป่าหรือว่าอาหารธรรมชาติเลย
แม่อังมาหรอ เออช่วยเดี๋ยวคุณโหดละ อุ้ยจ้าแต่นี่ โกโก้ ดอยหน่อยนึง เป่าคือเอิงเนี่ยเจอกับไปชวดอะไร
ฝั่งนี้ก็ ตำมักพริกอยู่
น้องแม่เอาในจูใจนี่
โอ้
แล้วแล้วแล้วโตลงตะลุยนะ ลวดลึกตะลุย
ทางนี้เพิ่นได้เฮ็ด
ว่ากระมีอันเปลี่ยงกวดอันไปจะเจาะนึง
ทางนี้เพิ่นได้เฮ็ด
เพื่อเลือดตะเบินว่าปังเท่าใด
สามารถกินได้เฮ็ด
ยามในตะเบินอยู่ทะเลฮะ
บ้านอย่างนี้ก็ได้
จัดที่ถึงเจ็ดเนี่ยเออ
ก็คันเมียที่บ้านบัน
เบิ่งนี่ยังอ่อนอยู่เห็ดนี่เนาะน่าจะกินได้ใช่ไหม
ไงบ้านแค่ไม่เปลี่ยง
ยังอ่อนอยู่เลยนี่เนี่ยเออ
เอากินแบบนี้แล้วธรรมศาสตร์ฮะ
กินได้เนาะ เป็นเห็ดป่าเด้อพี่น้อง ป่าเนาะ ผลงานใส่หม้อ
ตาแต่ก่ออันนี้เจ้า
หลังจากที่เพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินในแบบนี้แล้ว เพิ่นว่าเพิ่นสิลงเสียหญ้าก็คือเฮ็ดเวียกหรือว่ากิจกรรมตอนเช้าของเพิ่นหรือว่าวิถีชีวิตในหมู่บ้านของข้อยในแบบนี้เนาะ นี่คือเรื่องราวที่ข้อยอัปเดตเป็นคลิปที่สองระหว่างอยู่ป่าหรืออยู่ไร่อยู่สวน วิถีชีวิตชาวบ้านในแบบนี้เนาะ
ก็มีอันตัดเหลือกลับหัวอันไปเวียแต่ทง
นี่ หลังจากเพิ่น เสียหญ้าแล้วก็จะกินข้าวอีกคาบหนึงระหว่างตอนเที่ยงได้ สลีถ่ายถ้าว่าสลีอัปเดตต่อต่อเนื่องก็น่าจะได้เห็น แต่ว่าสลีนั้นมื้อนี้ถ่ายตอนเช้า และตอนเที่ยงๆสลีต้องเดินทางไปที่เขตอื่นก็ต้องไปถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่งสำหรับหมู่บ้านอื่นหรือว่าชนบท บ่อนอื่นเนาะ โอ้แกงปลาบนพดเลย มื้อนี้ฝนน่าจะตกเนาะ
เออตกแหละมื้อนี้
มันมืดครึ้มอยู่ในมื้อนี้โอ้ธรรมศาสตร์ดีเนาะวิวงามให้เจ้า
เออ ม่วนแหละเสียหญ้านี่
เชียร์ยาม่วนเนาะอากาศเย็น
เออ อากาศเย็นฝนมันสิตก
แต่ว่าตอนเที่ยงๆนะจะมีแดดเนาะ
อืม
ตอนนี้อากาศถือว่าดีแจ่มใสอยู่เลย
บดมุนมือแหละมื้อนี้
โอ้
ตา ฉลาง <coughs> จุดนี้นะ เรา ในที่รถไฟทะเล
โอ้เพิ่นแกงปลาเนาะสุกแล้วนะหั่นเด้ แล้วก็จะปิ้งปลาต่อเลยบัดนี้ เป็นวิธีที่เพิ่นอาศัยในป่าเนาะ ก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ต้องเฮ็ดในแบบนี้กิจกรรมตอนเช้าก่อนสิกินข้าวก็ต้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันก่อนเนาะขั้นตอนมันเป็นแบบนั้นพี่น้อง โอ้ ได้อาหารเลยแล้วบัดนี้ พากันกินข้าวบ่บัดนี้เนาะ
สอนนี่เลย
จ้า
ได้ได้
อ๋อควันตวดๆเลยนะ
จะดอยได้จะดอยได้
เยอะเลยใช่ไหม
อืม
กินข้าวกินข้าวกินข้าวดิ
จ้า
นี่ กำลังสิตัก แตงโมนี่
Em mưa có đơn
อืมเห็นบ่
เล่มไปไปเอาทีมปืนเลยป่ะ
มันโตอีกใช่
เยอะใช่เลยใช่จะดอย
อืม
อืม
เนี่ยเราไม่เลยจ้ะ
มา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 กินน้ำกันเนี่ย
ไปไกลที่ต่อเราชวนชิงใจดอยน้องเต่าได้มา
อืม อ่า มามามากินมาเนี่ย อ่ะกินข้าวซะเลย
เอาๆ
มามากินข้าว
กินเลยบัดนี้ มันของเพิ่นเขียวเลยทางหลังสวนมันเนาะ
มันจะอังอยู่
ก็จะอ้อมรอบด้วยเครื่องปลูกหรือว่า อัน พืชผักที่เพิ่นผลิตก็คือมันกับข้าวเนาะ
มามามา
อ้อมเขียวกระจายเลย ผู้นั้นผู้นั้นแม่นลูกไผ่เนาะแต่ผู้นี้แม่นแม่ผู้นี้แม่นพ่อและผู้นี้แม่นลูกของเพิ่น ที่สลีไปใส่หมองนำกันนั้น นี่คือเที่ยงหรือว่าที่พักอาศัยหลบแดดหลบฝน ที่เพิ่นเฮ็ดเวียกต่างๆเนาะ พากันกินข้าวยามเช้าพี่น้อง บรรยากาศถือว่าเย็นสดชื่นเลย เพิ่นแกงเห็ดพร้อม อืม
ไปเลย
ก็เอาค่ะ
โอ้อันนี้แม่นหยังอันนี้แม่นมักพริกบ่
เป็นเตะบอยบังแต่เป็นหนัว
อืมมาพริก
เป็นหนัวเกือบบ้าน
โอ้
นี่นี่กาห้ลัง
โอ เพิ่นจะตำมักพริกนี่มีอาหารปิ้งปลาพร้อมเพิ่นกินบัดนี้
คออยู่
ทางนี้ก็แกงปลา
เป็นหนัวแต่ ฮะฮะ
อ๋อ อืมอืม ก็เดือด อืม
พากันกินข้าวเลยสามัคคีพี่น้องกินข้าวสามัคคี
เป็นป่าป่าใส่มองเสานี่แหละ
อบอุ่นดีพี่น้อง ครอบครัวเนาะ มีข้าวมีปลากิน
อือรอทัก
โอ้
เยอะที่ท้อเออ
ธรรมศาสตร์พี่น้อง ยัง
ทุก
แจวเนาะ
เกิน
เลย
วิถีชีวิตพี่น้อง โอ้ หลังจากที่เพิ่นกินข้าวแล้วเนาะ ตอนเช้าแล้วเพิ่นก็จะ เสียหญ้าเด้นี่แหละคือเสียหญ้าเสียหญ้าส่วนแล้วก็เสียหญ้าไห่ในแบบนี้ โอ้ สองผัวเมียเนาะ ปีก้ายนี่ก็ฮบแบบนี้บ่หญ้าจ้ะบ่
เออหกแบบนี้แหละ
โอ้ ส่วนแม่เพิ่นก็ไปเสียทางนั้นเนาะเสียหญ้าไห่ ในบรรยากาศยามเช้าพี่น้องวิวงามๆพี่น้องสังเกตว่าวิวทิวทัศน์ที่ว่า แจ่มใสแล้วก็ ดีเลยบรรยากาศสุดยอดในป่าเลยพี่น้อง เขียวกระจาย มาพี่น้อง ข่อยพาไปเบิ่งบอนเพิ่นเสียหญ้าอีกจุดหนึ่งในลุ่มเนาะและพ่อเพิ่นน่ะกับแม่เพิ่นจะเสียทางนี้ แล้ว อ่าครอบครัวเมียเพิ่นน่ะอันเสียอยู่ทางทางเทิงนั่นเป็นสวนมันเนาะ แล้วพอเพิ่นมาเสียทางนี้กับแม่เพิ่นนี่นี่ โอ้เสียหญ้าพี่น้องนี่คือ เขาไห้บรรยากาศนี่ถือว่าคักเลยเด้ โอ้มามา โอ้หญ้าปีนี้ฮบกว่าเก่าเนาะ ปีนี้ฮบกว่าเก่าเลยหญ้า
ดีใจในยังธรรมดาอยู่
อันนี้บ่แม่นเสียแล้วบ่หญ้านี่
เสียแล้ว
เสียแล้วเสียเทื่อที่สองบ่เทื่อที่สามบ่
ที่สอง
อู้เทื่อที่สองแล้วเพิ่นเสียหญ้านี่
ที่สองเลย
โอ้เพื่อเขาสิได้ยาวเนาะเฮาต้องก็คืออนามัยให้มันเป็นเนาะ
อืม
เอาแบบนี้เด้ฮบๆไปนี่เฮาก็อันนั้นหมดบ่
เออยัง
โอ้
ทางหมดแล้ว
ทางหมดเนาะ นี่แหละพี่น้องวิถีชีวิตเนาะก็คือ เพื่อสิได้เข้างามหรือว่าที่ว่ามีแต่ข้าวกกข้าวเรียบๆแบบนี้เราต้องเสียหญ้าออกนะขั้นตอนเป็นแบบนั้นพี่น้องนี่แบบที่อ้ายเล่าเพิ่นเฮ็ดนี่แหละนี่ เสียหญ้าหรือว่าเราจะเฮ็ดให้มันแปลนนี่แหละเนาะอืมนะฝั่งพุ่นเมียเพิ่นเสียอยู่ทางนี้มามาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องโอ้ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าเนาะอันนี้มันสวนมันของชาวบ้านสวนเอ้ย
ชวนพี่เพื่อนมา
โอ้สวนของชาวบ้านเนาะเพิ่นจะเสียหญ้าอยู่ในนี้
ใช่
สวนเป็นป่าพร้อมเสียหญ้าในแบบนั้นนะสังเกตว่าเขาเขียวหมดนะเขียวกระจายหมดให้เพิ่นกว้างนะ
วงก็อันยายอันเต้จะ
เกือบเกือบ เกือบเกือบอันนั้นนะพี่น้อง
จกตาเลยเนาะมวยปวงเออ
ประมาณสี่เฮกตาร์เนาะสามเฮกตาร์สี่เฮกตาร์เอาพี่น้องและนี่ก็เป็นเรื่องราววิถีชีวิตเนาะอันหมู่ค่อยหรือว่าคนอยู่บ้านของค่อยที่ค่อยเคยไปหาป่านำกันมื้อนี้เป็นคลิปที่สองและก็คลิปตอนเช้าที่สลีเปิดในป่าที่ว่าเป็นไร่เป็นสวนของเพิ่นในแบบนั้นนั่นคือวิถีชีวิตประจำวันของเพิ่นเนาะและสลีถ่ายคลิปนี้แล้วต้องเดินทางออกจากหมู่บ้านหรือว่าไปถ่ายคลิปต่อๆไปสำหรับเขตชนบทต้องเดินทางนะสลีต้องเมื่อก่อนเอาจบคลิปนี้เพียงส่ำนี้พี่น้องขอบอกขอบใจที่ได้เบิ่งคลิปแต่ต้นจนจบพี่น้องเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปพี่น้อง